กว๊านพะเยาถือเป็นแหล่งน้ำที่มีความสำคัญกับชุมชน รวมทั้งอาชีพที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร ประมง แต่เมื่อเกิดปัญหาการตื้นเขินของกว๊าน ก็ทำให้กว๊านกักเก็บน้ำได้น้อยลง จากที่เคยเก็บได้ สามสิบสามจุดแปดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เหลือเพียง สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร
แหล่งต้นน้ำของกว๊านพะเยาเนี่ยก็ มาจากตั้งแต่อำเภอแม่ใจนะครับ ผ่านลำน้ำอิงมานะครับ รวมกับลำน้ำสาขาต่างๆนะครับ ที่อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ มารวมตัวกันถึงเป็นกว๊านพะเยานะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องจากกว๊านพะเยาเนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่ สร้างขึ้นมาเพื่อกักเก็บน้ำนะครับ หลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่านะครับ ก็มีการ หมักหมมนะฮะของ ทั้งเศษตะกอนนะฮะหรือว่าจากน้ำจากแหล่งต่างๆนะครับ ที่ไม่ได้ผ่านการบำบัดนะครับ น้ำจากชุมชน น้ำจาก การเกษตรนะครับ เป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานนะครับ ก็ ก่อให้เกิดปัญหาในหลายด้านนะครับ อย่างเช่นปัญหาการทับถมของตะกอนนะครับทำให้น้ำในกว๊าน ตื้นเขินนะครับ
ปัญหาดังกล่าวก็ได้ส่งผลกระทบกับชุมชนบริเวณโดยรอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำที่มีปริมาณไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคของคนในชุมชน
เห็นชัดๆอย่างขณะนี้กับฝัก น้ำตกครับฝั่งน้ำตกของกว๊านพะเยา จะหันเลยนะแต่มองเห็นเลยแหละ ฝั่งน้ำตกตัวนี้ก็รู้สึกว่าเป็นดินขาวไปเลย นะครับ สามารถลงได้เลยนะครับมันนี้นะ ที่เขาสังเกตได้ง่ายครับที่เกิดฝั่งกว๊านน้ำตกเนี่ยเนาะตื้นเขินมากเลย
จากผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ได้มีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาให้ความช่วยเหลือ
เทศบาลเราก็เป็นส่วนหนึ่งของของกว๊านพะเยาเหมือนกันเราก็มีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่อยู่ในกว๊านพะเยาเพราะฉะนั้น พอมีการตื้นเขินหรือว่ามีปัญหาอะไรพวกนี้ผักตบชวาอะไรที่เข้ามา ที่เข้ามาทับถมกันอะไรพวกนี้แต่ละหน่วยงานต่างๆเนี่ย ก็จะมาร่วมกันในการที่จะ ที่จะแก้ไขตรงนี้ อย่างตอนนี้ที่กำลังขุดลอกเนี่ยฮะ กว๊านพะเยา ตรงเนี้ย เทศบาลเราก็เป็นส่วนหนึ่ง นอกจากนั้นก็จะมีพวกโยธาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอะไรพวกเนี้ย แล้วก็แม้แต่ภาคเอกชนเองเขาก็ยังก็ร่วมมาช่วยกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ครับเพราะว่า คือเวลาคนมาเที่ยวก็เห็นเป็นดินเป็นอะไรมันก็มันก็น่าเกลียดใช่ไหมครับอ่า เราคือเราทำในฐานะที่ทุกคนใช้ประโยชน์จากกว๊านพะเยาก็มาช่วยกันไงตรงเนี้ยมาช่วยกันเพื่อที่จะขุดตรงนี้ออกไปนะครับ จริงๆแล้ว มันมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ที่ทุกคนมามาร่วมกันทำตรงนี้ครับคือไม่ได้ไม่ได้แต่อ้างว่าเออนี่ ไม่ได้อยู่ในเขตรับผิดชอบของเรานะเราไม่มาช่วยนะอะไรมันก็ไม่ใช่ทุกคนก็มาช่วยกันหมดครับ